โอเคครับมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่ม กระดูกส่วนนอก เป็นชิ้นที่3กันนะครับกับกิจกรรมเยือก2คมนะครับนี่กิจกรรมนี้เลยนะครับ ซึ่งข้างในกิจกรรมนี้มันก็จะคล้ายๆกับไอ้ตัวหอโออาเลยนะครับประมาณนี้เลย เนาะยิ่งสุ่มเราก็ยิ่งแบบยิ่งได้ของมาแลกเพิ่มนะครับแล้วก็ได้รางวัลเพิ่มเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมเนี่ย กดไปทั้งหมด40 ครั้งแล้วนะครับก่อนหน้านี้คือแบบอดใจไม่ไหวนะก็เลยแบบลองเทสดวงดูปรากฏว่าก็ยังไม่ได้ของดีอะไรเลยนะ แม้กระทั่งกระดูก SP เนี่ยก็ยังไม่มาอ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้ผมกะว่าจะมากดต่อนะครับอีกประมาณ60 ครั้งแล้วกันนะเพื่อให้มันครบ การันตี100พอดีนะครับเพื่อจะได้กระดูกชิ้นนี้นะครับอย่างน้อย1ชิ้นนะเป็นกระดูกส่วนนอก ชิ้นที่3อันนี้นะครับ โอเคมาเดี๋ยว เราไปเริ่มกันเลยนะครับ แพ็คนี้นะครับที่ผมจะต้องกดนะตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด30มาเดี๋ยวกด อันนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆซื้อเพิ่มนะครับ โอเค มาลุยกันเลย ขอให้ได้ชิ้นนี้นะครับอย่างน้อย2ชิ้นนะอีก60ครั้งที่เหลือซึ่งมัน จะได้หรือเปล่านะครับมันเป็นไปได้ยากมากเลย ถ้าได้นี่คือแบบโชคดีมาก โหมาแล้ว 50,000 ปี เอ้ยโอ้โหกระโหลก SP ครับ ไอ้กิจกรรมเนี้ยครับมันการันตีอยู่ที่100โลนะครับก็ ถือว่า พอได้ครับมันไม่ได้แบบการันตีสูงมากนะ ก็เลยแบบว่าอ่ะโอเค เอาไว้สักหน่อยก็ดีนะอย่างน้อยนะครับ1ชิ้นก็ยังดี โอ้โหเกลือ เอ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> ไม่เอาแบบนี้ครับไม่เอาแบบนี้ มาอีก10ชิ้น โอ้โห โอ้โห อือหือ โอ้ยน่าจะ ผมน่าจะโดนไปทั้งหมด80ชิ้นแล้วไหมเนี่ย 70ชิ้นครับยังไม่มี วี่แววเลยนะ คือถ้ามาแบบทรงๆนี้เนี่ยผมว่าน่าจะ การันตีหรือเปล่า <laughs> อ่ะเดี๋ยว ตอนนี้มันเท่าไหร่ละ70ใช่ไหมครับ80อ่ะเอามาอีก10แล้วกัน ค่อยๆดึงทีละนิดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องเก็บเพชรไว้ใช้ในกิจหน้าด้วยนะ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นตู้กายแท้นะ ก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ใจเย็นครับ ค่อยๆกดทีละนิด ทำไมแบบ เอ้ย โอ้โห ได้กระดูกลำตัวครับ มา ออก มา ก็ยังดีครับ ได้ลำตัวมาอีก1ชิ้นนะ เฮ้ย รอบนี้เฮ้ย ผมได้ก่อนการันตีอ่ะ เดี๋ยวนะ ได้ก่อนการันตีครับ มาแล้ว1ชิ้น มาผมขออีกแค่1ชิ้นนะครับ อันนี้มันเดี๋ยวนะ ผมดูก่อน ได้ก่อนการันตีครับ ได้โลที่83พอดีอ่ะ โอเค ผมไม่รู้ว่ามัน reset ไหม การเปิดทุก100ครั้งจะได้รางวัลใหญ่ ไม่รู้ว่าอันนี้ reset ไหม อ๋อ นี่ไงมัน reset ครับ ทุกครั้งที่ได้รางวัลใหญ่จะ reset จำนวนครั้ง รับสูงสุด6ครั้ง โอเค ก็ได้ก่อนการันตีแล้วนะครับ1ชิ้น ต่อเลยแล้วกัน แบบนี้ เอาใหม่ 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 มา ผมต้องได้อีกชิ้นหนึ่ง โอเค น่าจะไม่มานะครับ เงียบกริบเลย <laughs> ตอนนี้ 95 แล้วนะครับ 95 นี่ผมเปิดอีกนิดนึงก็ได้แล้ว100 แต่ว่าเราจะจบแค่นี้จริงๆหรือ 95 แล้วใช่ไหม อ่ะ ลองดูว่า 100 เนี่ย ได้ชิ้นหนึ่งไหม มา โอ้โห เหลืองๆตกใจนะ เป็นดอกไม้นะครับ นึกว่าจะได้อีก1ชิ้นแล้วเมื่อกี้ โอเคครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผม ถ้าผมกดเพิ่มไปเนี่ย 67เอาอีก 20 แล้วกัน เผื่อได้นะครับ เผื่อได้อีกชิ้นหนึ่ง จะดีมากเลย โอเค โอ้โหได้กะโหลก SP ครับ ขออีก1ชิ้น กระดูกนอก เดี๋ยวนะอีกแค่ชิ้นเดียวครับ มา คือตอนแรกผมนึกว่าจะการันตีนะ รอดการันตีเฉย อ่ะโอเคโอ้โหมันแบบออกยากมากเลยฮะอีกชิ้นเดียวเนี่ย ได้มาอีก10ครับแล้วก็ มันต้องไปอีกเท่าไหร่อ่ะ อีก150ใช่ไหมมันถึงจะได้อีก เมื่อกี้ผมได้ตอน87ใช่ไหม87 13บวก อ่ะเดี๋ยวเขาคิดแล้วกัน กดไปเรื่อยครับ โอ้ my god เอาผมกดอีก20แล้วกัน <laughs> ว่าจะกดแบบ ไม่เยอะเลยเนี่ยโอ้โห น้อยๆไม่มีอยู่จริงนะ มาโอ้โหเพชรเหลือ 2,000 ละ คือมันต้องได้อีกชิ้นหนึ่งอะอย่างน้อยผมอยากได้แบบ2ชิ้นไงเอาไปขึ้น1ดาวแดงก็ยังดีนะ เอ้ยโอ้โหได้ชิ้นที่2ครับ ลำตัว SP 4ดาวมาอีกแล้ว โหเงียบกริบ ฮึบ รอบนี้ผม การันตีไหมเนี่ย โอ้โหได้เลือกแขนขาอ่ะโอเค ได้อันนี้มา2ชิ้นครับก็ถือว่า ยังคุ้มอยู่นะกับเพชรที่จ่ายไป ได้2ชิ้นแล้วก็ได้ส่วนนอกอีก1ชิ้น อ่ะโอเคครับได้เป็น100เท่าไหร่แล้ว ต้องไปอีก180ครับเพื่อที่จะ150ใช่ไหม อ่ะกดมาอีก20ครับ20ปุ๊บ หมดแล้วครับเพชร <laughs> คือมัน <tsk> มันต้องไปอ่ะ มา เฮ้ยเดี๋ยวนะ ฮึบ ฮึบ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้โหกระดูกมาแบบนี้ ออก มันออกส่วนนอกครับมันออกแต่สีม่วง <laughs> ออกแต่ชิ้นนี้โอ้โหไม่ได้ดิเราต้องแบบออกชิ้นแบบชิ้นนี้ดิเนี่ยสีทองแบบนี้ มา เอ้ยโอ้โห SP ชิ้นที่3แล้ว SP ได้เยอะจริง แหวนนี่ก็ได้เยอะนะครับเนี่ยแหวน 50,000 น่ะดูดิ SP ได้มา3ชิ้นแล้วอะ SP 4ดาวด้วยมา โอเคอยู่นะ กิจนี้นี่คือแบบไม่ได้แย่นะครับได้ SP เยอะมาก ตอนนี้ผมกดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย180โหผมไม่น่าพอแล้วอ่ะเพชรไม่พอ อ่ะกดนี้แล้วกัน กดให้มันแบบหมดไป มา10ชิ้นสุดท้าย เฮ้ย ได้แล้ว อันนี้คือการันตีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ชิ้นนี้การันตีใช่ไหมเนี่ยการันตีดีครับเพราะว่า มัน83อ่ะโอเคการันตีครับชิ้นเนี้ย พอดี ผมดูก่อนนะ มันต้องเป็น183นะครับผมจำได้ นี่ไงชิ้นนี้คือการันตีจริงๆด้วยโอเคครับก็ประมาณนี้ ก็หมดไปประมาณ เพชรที่ใช้เนี่ยน่าจะประมาณ 7,000 ไม่ยังไม่ถึง 8,000 เพชรเลยอะ เพราะว่าถ้าเกิดลากอันนี้สุดใช่ไหมมัน 8,000 เพชร เนี่ยประมาณ 7,000 กว่าเพชรครับก็ได้แล้ว2ชิ้น โอเค มาต่อ ให้มันจบๆไป ครบ2ชิ้นครับโอเคครับเรียบร้อย สุ่มไปทั้งหมดนะครับ เท่าไหร่เอ่ย190นะนี่ครับ190โล ก็ได้กระดูก ส่วนนอกมา2ชิ้นครับแล้วก็ SP เนี่ยผมได้มาเท่าไหร่ SP 3ชิ้นครับ SP ที่เป็นกระดูก4ดาวเนี่ย3ชิ้น กะโหลก2ชิ้นครับส่วนไอ้พวก อ้อได้อันนี้มาอีก1ชิ้น อันนี้ป่ะเลือก1ชิ้นผมจำได้ แล้วส่วนไอ้พวกที่เป็นแบบไอ้ตาเทพดาวของ SP เนี่ย ผมไม่ออกเลยนะไม่ออกเลยแบบ เนี่ยไอ้ตาเทพดาวเนี่ยไม่ออกเลยครับ เยี่ยมกริบเลยอะโอ้โห โอเค ก็ถือว่ายังดีนะ ผมได้ไอ้ตัวไอ้กระดูกเนี่ย ไอ้3ชิ้นเลย อันนี้3ครับ อันนี้2หมดไปแค่190 ครั้งเอง อ่ะ ประมาณนี้ โอเคครับ ก็ใครที่กำลังจะสุ่มนะ วันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นวันสุดท้ายนะครับ ที่ซื้อแพ็คได้นะ ส่วนพวกเนี้ย พรุ่งนี้มันน่าจะซื้อไม่ได้แล้วครับ ก็ ให้สุ่มวันนี้นะ พรุ่งนี้ผมไม่แน่ใจปกติอะกิจกรรมของ OR พรุ่งนี้มันจะเหลือให้แบบว่าให้เราแบบเอาไว้แลกอย่างเดียวนะ แต่ว่ากดสุ่มไม่ได้แล้ว โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ กำลังจะสุ่มนะ ก็ขอให้โชคดีนะครับ ได้ ไอตัว กระดูกกลางนะ อันใหม่อันนี้นะครับ ทุกคนนะ ขอให้ได้ทุกคนนะ แล้วก็กระดูก SP ก็เช่นกันนะครับ อันนี้ขอให้ได้กันเยอะๆเลย ยิ่งเยอะยิ่งดีนะ เราเอามาแบบตีได้แบบหลายสาย เอามาแก้ได้อะไรได้ อ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแค่นี้ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย